คุณน่ะป๊าดหนักต้นต้นปานเจ้าของเบาเฮ็ดให้ว่าเขา
ครับมื้อนี้ ไอ้มาเยี่ยม ไอ้หมาน้อยครับมื้อนี้มาเยี่ยมหมาน้อยคากิ
แมงจีนูน
อยู่บ้านคำเจริญ แล้วก็มาหาขอบริจาค <laughs> โอ้แมงจีนูน แมงจีนูนยายไปขุดมามาสดๆเลยนี่ ยายแบ่งให้
มาเล็กจะอุ้มมาแล้ว
ได้แมงจีนูนแล้วก็
ซุปจีนูน
ได้หยังแหน่มื้อนี้
หลายอย่าง
ได้ไอ้อันนี้ก็ไอ้ขี้หมูสอบนี่ขี้หมู สอบนี่ขี้หมู
เขา
แล้วก็ อีกสอบนี่ก็เป็นข้าวสาร ข้าวสารสองสอบ
อาหารเสบียง
สอบอยู่ทั้งพุ่นนี่แม่นหมักม่วง
มาเร็วๆเอามาให้นาเล็กอุ้มหน่อย
หมักม่วงสุก เก็บลงมาจากต้นอยู่หลังบ้านยาย
เร็ว
หมักม่วงไอ้น้ำดอกไม้ ปลอดสารพิษ อาหารเบิดแล้วก็ มาหาแพเอาครับ
ว่ามันยาก
นี่คือไอ้ บ้าน
แต่พ่อจอย
สาวฮานอยนี่
บ่ค่อยกินข้าว
โอ้โห
บ้านตากับยาย
มันเข้าขวดนี่มันสิลงเลย
ว่าสิมาเยี่ยมหมาคากีบ่เห็นเลย เจเล็กว่าไว้ไสก่อไว้หน้าติไว้ฟาร์มติ
ข้ามกับหัวมานาเล็กอุ้มหน่อยเร็วๆแล้วแต่นาเล็กอุ้มแม่ดิ
นี่ อันนี้เจเล็กเราเป็น เจฟาร์มหมูตัวนี้ เอาหมาคากิมาไว้บ่อดบ่อยากเนาะเลี้ยงดีเนาะ
เลี้ยงดีอยู่กินข้าวนุ่มบ่
ว่า
มาขายเสบียงพะลุง
กิน
คันเลี้ยงบ่ดีเสียวขึ้นนะหมวยเสียวขึ้น นี่
มันไล่หยอกไล่กัดไล่เห็นน้ำขาเฮา
อันนี้กระจึมเด้อนี่จึม นี่พอได้
<laughs> ว่า
พอหกบอก จ้าตัวเมียนที่เลย
จะไปไหนนี่สี่ซะอย่าง
เอาไอ้อาหมวยน้อยเฮาก็เตรียมเดินทางกลับ
หมาว่าสั่น
ไอ้ป้าเก้า
อะไรอะไร
ไหนหมาลูกไหนหมา
อาหมวยน้อยเอ้ย
หมา ว่าสั่น
อาหมวยน้อยไอ้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายหรือยัง ไม่ใช่กี
บ๊ายบายแน่นี่บ๊ายบายแน่
คากิ นึกว่ากีบ่
<laughs> กี
กีกี
เออ
โอ้มันสิหยอกคืออย่างนี่เด้อค่ะกี
เอาไปเล่นน้ำกีปะ
เอาหมวยไปไหมไปดูคากีไหม
ปะไปดูคากิก่อนแล้วค่อยกลับเนาะคิดถึงคากิเนาะ
ไปสิค่ะกีน่ารักนะ
ปะเข้าไปเบิ่งคากิก่อน
ถ้าบาเลี้ยวทางนี้เด้อทางนั้นเขาเจ้าเห็นทางเขาเจ้าเห็นทาง
เอาไปพี่น้องเฮาบัดนี้ขึ้นรถ กลับ ป้าเก้า
ทางเฮียนอย่าหมดประเด็นทางเดียวทางนี้
ถ่ายภาพยังบ่ทันครบสุมุมอยู่ เอามันครบสุมุมก่อน เอาไอ้ อย่าลืมถามเจ้าของฟาร์มเพิ่นเด้อว่าเอาลงได้บ่นี่เพิ่นบ่ให้เอาลงเอาลงเพิ่นสิแจ้งจับดิ ไอ้ฟาร์มเอาลงใน YouTube ได้บ่ว่าสิ <laughs> ไอ้เพิ่นสิให้ปรับเราหลายขวดดิ <laughs> นี่คือบริเวณรอบๆเนาะรอบๆไอ้ฟาร์มโคนม จะเป็นซื้อฟาร์มหยังดอก <laughs> ซื้อฟาร์มก็ ครับบัดนี้ก็อาหมวยน้อยให้อยากเห็นคากิหลาย เอ้ยก็เลยได้พามาเบิ่งสาอยู่ฟาร์ม
อ้วนเกิน
อยู่ฟาร์ม อันนี้ฟาร์มงัว
จ้ายาย
ฟาร์มงัวยายพรม
สวัสดีครีมมาสั่น จ้ายายก่อนสวัสดีค่ะยายก่อนสวัสดีค่ะมา
เบิ่งงัวเบิ่งงัว ไอ้ งัวทั้งเบิดจักตัวยาย พุ่นน่ะตั้งแต่เจ้าของเพิ่นยังบ่ฮู้ว่ามันมีเท่าใดมันหลายตัวใส่คำว่าประมาณ20ทั้งน้อยทั้งใหญ่ เออยายพรม
บ่บ่ห้อง
ใส่ราคากี่เด้
ตัดเขียวให้มันมาตัดน้อยๆเนาะ
ตัดมันให้หยัง
มีการตัดใจนะ
บ่ตัดมันละ โอ้ยคากี
มันหยอกคนดีขึ้นยังนี่
คากีคือเล่นตัวเท่านั้นบัดนี้เนาะ ไอ้เจ้าจะพามันเข้าไปเอาหมาออกมา
มันออกสิละ
มันออกมาพี่ออกมาพี่
เอาหูจักซื้อมันแดะ
ไอ้ถังหนึ่งมันจักลิตรไอ้ตาไอ้นมนี่ถังหนึ่งนี่ ถังละ50เนาะ ตอนนี้มันลิตรจักบาท
โมอร่อยไหม
เฮ้ยยาย โอ้18 19บาท ก็ ห้าสองก็ถังหนึ่งก็เกือบพันละ อืม โอ้
พี่บอยวิ่งหนี
สองครั้งมันเต็มก็ได้ร้อย
อันนี้ ยายพ่มก็คือไอ้แม่เจ้เล็กนะยายพ่มก็ได้
แม่มา
เจ้เล็กนี่บ่เฮ็ดเวียกหยังแต่ละมื้อนี่
ไปกัด
ไอ้กินกับนอนกับเลี้ยงลูก เจ้เล็ก ไอ้ เจ้เล็กก็เลยขาวกว่าแม่นี่
เรียก
<laughs> นี่
ร้าน ไปแหง
นี่เจ้เล็กก็เลยขาวกว่าแม่ มาในเบิ่งผู้แม่บัดนี้เฮ็ดเวียกเด้ผู้แม่ดำนี่เห็นบ่
จักดำจักหยังจักเหม็นล่ะย่ามเห็น
เออ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าดำดำแต่ว่าหากมีเงินเท่านั้นล่ะนี่เห็นบ่นี่
กับหัว มีอยู่ดอกสมพรปาก
<laughs> มื้อนี้มาสำรวจฟาร์ม นี่ สำรวจฟาร์มโคนม
คุยน่ะ
มาเบิ่งทางหลังเพิ่นก่อนหม่องนี่ มีฮอดป้ายโรงรีดนมเพิ่น มีป้ายโอ้ อันนี้ งู โอ้นี่งัวนม จักโตยืนเข้าแถวอยู่นี่ ห้าโต ยืน ไอ้ซุมนั่นคือรีดซุมนี่มันบ่ทันรีดมันบ่ซุมนี่ โอ้รีดแล้วเฮาก็เอาออกมาจังซี่บ่เที่ยวเข้าเที่ยวออกเป็นสุดโอ้ แนวผมก็บ่เคยเฮ็ดจังซี่ดอก
ถ้าสิเสียบไฟ
อืม
ยากยากยาก
ป้า มันมีไฟที่นั่นป้า
ฮะ
เสียบดอกดอกกระตุกนะ
<laughs> โอ้ <laughs> โอ้ประมาณจักซาวนั่นล่ะว่าซั่น
ยามาสิน้องถามหา
บัดนี้ยายมื้อหนึงนี่เฮารีดมื้อละเทื่อเท่านี้บ่ โอ้สองเทื่อ แสดงว่ามื้อหนึงก็ประมาณ4ถังบ่
เอาอีกบ่ได้
โอ้
น้ำมือเช้าก็ประมาณ80-90โล
โอ้
น้ำมือแรก
อืม
มันบ่ได้นมดอกเดียวเนี่ย
เป็นช่วงเป็นช่วงเนาะ มื้อหนึงรีดสองเทื่อ ขายมื้อละสองรอบ
เอาความมาเลี้ยงหมูกระทะอยู่พี่แล้วนะ
พอดีแหละโควิดเรา ได้มาเลี้ยงพี่ละ
อืม
มาเลี้ยงพี่นะ พี่บอก
ทั้งข้างนี่ก็เป็นใบป่ายางพารานี่ แต่ว่าราคาบ่เป็นท่าดอกติตอนนี้ บ่กรีด ปลูกไว้เป็นฮ่มมาซื่อ
หมวยอร่อยไหมคะ
ราคาตกยาง
A little more, a little more.
เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอาบ๊ายบายแน่บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายก้าบ๊ายบาย
ยามบ๊ายบาย
สวัสดีครับ พุ่นเด้อเบิ่งเด้อซุมอยู่เกาหลีก็เบิ่งบัดนี้